สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปังก็จะทำคุกกี้ค่ะ ชื่อว่าเพป shortbread คุกกี้เป็นคุกกี้ชนิดร่วนนะคะ แล้วก็ใส่ผิวมะนาวลงไปด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวมาทำกันค่ะ อร่อยแน่นอน ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มีน้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อย กรัม มีเนยจืดค่ะ อันนี้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เป็นเนยนิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ ผงฟู ห้า กรัมค่ะ กลิ่นวานิลา สาม กรัมค่ะ เกลือ หนึ่ง กรัมค่ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองนะคะ แล้วก็ มะนาว หนึ่ง ลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการขูดผิวมะนาวก่อนนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ขูดผิวค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ เราจะไม่ขูดให้มัน เขาเรียกว่าขูดตรงเส้นสีขาวๆจะไม่ขูดนะคะ เพราะว่ามันจะขมค่ะ แล้วก็ขูดเบาๆไม่ต้องกดลงมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเอาไปสับค่ะ ให้เขาละเอียดกว่านี้ค่ะ นำผิวมะนาวมาสับนะคะ บนเขียงค่ะ ตอนนี้ก็ละเอียดดีแล้วนะคะ ถ้าใครขูดผิวมะนาวแล้วมันละเอียดอยู่แล้วไม่ต้องเอามาสับนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เปิดเตาอบไว้เลยค่ะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ เราจะอบแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าก็จะใช้อุณหภูมิที่สูงค่ะ ขั้นตอนถัดไปเนยนิ่มค่ะ เอาลงไปในชามเลย ตีเนยนะคะ ตีให้เขาเนียนค่ะ โอเคค่ะ พอเนยนิ่มดีแล้วนะคะ ตีแค่แป๊บเดียวค่ะ ให้เขาแค่เนียนแบบนี้เฉยๆ อย่าให้เขามีฟองอากาศ อย่าให้เขาฟูนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ คนผสมนิดนึงค่ะ ไข่นะคะ ตอนนี้เขายังไม่เข้ากันดีนะคะ อันนี้ไข่ค่ะ ตีก่อนนะ ไม่ให้เขาขึ้นฟองนะคะ ตีเบาๆนะคะ โอเคค่ะ พอแค่ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากัน เสร็จแล้วเทลงไปในชาม จากนั้นคนค่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ เนยและไข่ต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ พอคนจนเขาเป็นครีมแบบนี้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นกลิ่นวานิลาลงไปเลยค่ะ คนจนเข้ากันอีกรอบนึง จากนั้นเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะ ผงฟูค่ะ เกลือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมใกล้จะเข้ากันแล้ว เทผิวมะนาวที่เราสับแล้วลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ สิ่งที่ควรระวังในการผสมแป้งก็คืออย่าให้อากาศเข้าไปมากค่ะ คือห้ามให้อากาศเข้าไปเลยนะคะ เราก็เลยไม่ใช้เครื่องปั่น เพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุกกี้อะค่ะ มีฟองอากาศด้านในแล้วก็จะผุเวลาที่เราอบเสร็จแล้ว ตอนนี้ต้องคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเหนียวนิดนึงนะคะ โอเค สวยงามแล้ว หลังจากที่เขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ ตัวนี้จะเป็นถุงบีบค่ะ หัวเราจะใช้เป็นหัวแฉกดาวนะคะ ขนาดไซส์หัวก็ ประมาณนิ้วชี้อะค่ะ รูมัน นิ้วชี้ นิ้วก้อยยัดเข้าไปได้ นิ้วก้อยยัดเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถุงบีบเลยนะคะ จากนั้นเรามาบีบใส่ถาดอบกันนะคะ ใช้กระดาษรองอบค่ะ เราจะบีบเป็นดอกดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ วนรอบนึงแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะประมาณสามเซนติเมตรค่ะ พอบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่าครึ่งนะคะ เป็นครึ่งซี่ตกแต่งหน้าค่ะ ก็เดี๋ยววางบนหน้าเขาเลยนะคะ ทุกอันเลย เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาเข้าไปอบ อบอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ ก็จะอบอยู่ที่ประมาณ สิบ นาที หรือว่าอบจนกว่าหน้าของเขาจะเป็นสีทองนะคะ สีน้ำตาลทอง แล้วแต่เตาอบแต่ละบ้าน บางบ้านแรง บางบ้านเบา ดังนั้นยืนเฝ้าดีที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวไปอบกันเลยค่ะ ลืมบอกวัตถุดิบไปตัวหนึ่งค่ะ เป็นเม็ดมะม่วงนะคะ เราจะผ่าก่อน แล้วค่อยเอาไปคั่ว ค่ะ ก็ ใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เม็ดได้ค่ะ อันนี้ โอเคค่ะ หลังจากอบเรียบร้อยแล้วก็มีความเป็นธรรมดาของเตาติ้งนะคะ อันนี้ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่ แล้วก็ตรงกลางก็จะเกรียมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้เตาเล็กในการอบ โอเคค่ะ เดี๋ยว ช้อนน้องเขาไปใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะระบายความร้อนน้องเขาจะได้กรอบขึ้น โอเคค่ะ สีตัวนี้ก็เหมือนจะเขาเรียกว่าไม่เสมอ แต่ข้างล่างสุกดีนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างสุกดี เสร็จเรียบร้อยเย็นแล้วแล้วก็หอม หอมเนยมากๆเลยอ่ะ อันนี้ อุ๊ยอุ๊ยร่วง แป๊บนึง จึ๊บ สุกนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม ฟินมาก คือ เนื้อมันจะ ประมาณนี้ค่ะ โฟกัสหรือเปล่าเนาะ มันจะไม่ได้กรอบมาก แต่ก็ยังกรอบ และเนื้อข้างในก็จะร่วนนิดนึง ที่สำคัญคือ <laughs> กองสายลมแรง ที่สำคัญคือ เปลือกมะนาว มันทำให้กลิ่น ของขนมอ่ะ มันลอยออกมา มันแบบ มันพิเศษกว่าคุกกี้ทั่วไปอ่ะ อืม อร่อย อร่อยมาก ก็ตรงนี้กดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ ถ้ากดไม่แน่นตะกี้ก็หลุดไปแล้ว ดังนั้นตอนที่วางเขาก็กดลงนิดนึงค่ะ โอเค อร่อยมาก อร่อยมากๆๆๆๆๆไปกินก่อนนะ และเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย